โดยราคาถูกสุดนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าไม่ถึง สามหมื่น ด้วยซ้ำนะครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดนะครับที่มองหารถเก๋งในราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามีรถบ้านค่อนข้างเยอะนะครับที่ติดต่อมาทางช่องตำรารถนะครับอยากให้ไปรีวิวให้หน่อยโดยราคาถูกสุดนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าไม่ถึง สามหมื่น ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ราคาแพงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับจะเป็นรุ่นยี่ห้ออะไรนั้นนะครับเดี๋ยวไปชมกันในคลิปได้เลยครับสำหรับคันแรกนะครับก็คือ Toyota Corolla นะครับสามห่วงโดยคันนี้นะครับเจ้าของแจ้งมากับทางตัวผมนะครับว่าราคาเนี่ย สามหมื่นลบนะครับก็คือตั้งไว้ประมาณ สามหมื่น แต่ก็ต่อรองได้ผมเลยคาดเดาว่าคันนี้เนี่ยน่าจะไม่ถึง สามหมื่น พร้อมโอนภาษีไม่ขาดประมาณนั้นนะครับก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับด้วยตัวเครื่องยนต์เขาเนี่ยค่อนข้างอึดนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยจากที่ดูในรูปนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็ถือว่าพร้อมใช้งานในระดับหนึ่งนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นกระจกมือหมุนเท่านั้นเองนอกนั้นก็โอเคนะครับเห็นเจ้าของแจ้งว่าใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะต้องมีการเอ่อ maintenance air เล็กน้อยนะครับมีการเป่าตู้เติมน้ำยาประมาณนั้นแต่จริงๆแอร์มันก็เย็นอยู่แล้วนะครับช่วงล่างอะไรทุกอย่างดีหมดเนาะเกียร์เกอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับถือว่าใครที่มองหาอยู่เนี่ยเอาไว้ใช้งานเนาะหลักหมื่นเนี่ยสองสามหมื่นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับสำหรับ Corolla คันนี้แต่นะครับผมต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมยังไม่ได้ไปรีวิวเองกับตัวนะครับว่ามันจะใช้งานได้ตามที่เขาพูดไหมนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาคุยก่อนก็ได้นะครับสำหรับคันนี้เนาะโอเคครับผ่านไปนะครับเดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันคันถัดมานะครับก็เป็น Honda นะครับ City Type C นะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะเพราะว่าต้องไปดูตัวจริงๆอีกทีหนึ่งถ้าดูจากในรูปนะครับก็ค่อนข้างแน่นะครับว่าเป็น Type C นะครับโดยคันนี้เจ้าของแจ้งมาเช่นกันนะครับว่าเป็นรถ ใช้งานปกติเลยนะครับตำหนิแทบจะ เรียกว่าถ้าเป็นรถปีเก่าขนาดนี้ผมว่าตำหนิน้อยนะถือว่าพร้อมใช้งานประมาณหนึ่งเลยโดยภายนอกนะครับตำหนิมีแค่ทางด้านฝากระโปรงด้านหน้านะครับที่เป็นรอยบุบลงไปแค่นั้นเองนอกนั้นด้านตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับถือว่าค่อนข้างสวยนะครับก็เป็นธรรมชาติของรถเก่านะอาจจะมีสีด่างบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ผุไม่ได้แบบบุบเละเทะตุ้มเป๊ะขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้งานในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านภายในนะครับคันนี้เนี่ยพูดถึงนะครับจากรูปที่เขาส่งมาเนี่ยเบาะเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะครับคอนโซลนี่คือก็ถือว่าผ่านอะสำหรับผมนะในงบประมาณ สามหมื่น ผมมองว่าค่อนข้างที่จะพร้อมใช้งานทีเดียวนะครับไม่ได้เลวร้ายมากนะครับก็จะมีตำหนิที่บานประตูนะครับด้านคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับนะครับที่จะมีรอยเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับที่มันลอกออกตรงนี้ก็เก็บทำนิดหน่อยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้เนี่ยเจ้าของบอกว่าใช้งานได้ปกติเช่นกันความร้อนไม่ดันน้ำไม่ดันนะครับเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่เคยทำอะไรเลยนะครับก็ขับใช้งานปกติแล้วก็ตัวถังนะครับด้านซุ้มห้องเครื่องเนี่ยผมมองดูแล้วนะครับว่ามันไม่มีรอยแบบสนิมหรือว่าปะผุอะไรมาเลยนะครับก็เป็นตัวถังแท้เดิมโรงงานตั้งแต่ออกรถประมาณนั้นก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเนาะในราคาประมาณ สามหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ต่อรองเช่นกันนะครับเขาเปิดมาประมาณ สามหมื่น เนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับคันนี้เนี่ย เจ้าของแจ้งว่าแอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับก็ยังเย็นอยู่ปกติไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยช่วงล่างปกติขับได้ปกติเลยเกียร์คลัตช์นะครับแล้วก็เบรกเนี่ยทำงานได้ปกตินะครับบนงบเท่านี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่สนใจรถเก๋งในราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่น่าสนใจออกตัวอีกเช่นเคยนะครับคันนี้เหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้ไปลองขับหรือว่าไปแบบรีวิวแบบเต็มๆนะครับถ้าใครสนใจเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์พูดคุยได้ล่างคลิปหรือว่าจะโทรเข้ามาคุยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเจาะให้นะครับหรืออาจจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นคลิปแยกแล้วกันประมาณนั้นเนาะสำหรับรถคันนี้โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันถัดไปถัดมานะครับ Chevrolet Optra นะครับ แอล เอส ซี เอ็น จี โรงงานนะครับโดยคันนี้นะครับต้องขอพูดก่อนว่าราคาตลาดทั่วไปนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บวกลบนะครับในโฉมปีรุ่นนี้เนาะอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บวกลบนะครับแต่คันนี้นะครับจากที่ผมพูดคุยกับทางเจ้าของนะครับเปิดมาประมาณ แปดหมื่น แต่ยังไม่ได้ต่อนะครับคาดว่านะครับน่าจะพอได้นะครับในระดับหนึ่งแต่คิดว่า ไม่ได้แพงนะผมมองว่ามันเป็นราคากลางมหาถูกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะครับภายในซึ่งค่อนข้างใหม่มากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้งานคันนี้คือจริงๆผมเคยไปเห็นแล้วนะครับไปเห็นตัวรถมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลองขับนะครับตอนนั้นเนี่ยเจ้าของเปิดมาราคามันยังตึงไปนะผมมองว่ามันยังไม่สามารถที่จะเอามารีวิวได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาปรับหรือว่าลดราคามาเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นไปได้นะครับที่จะมารีวิวหรือว่านำเสนอให้ เอฟ ซี Fanpage ทุกท่านได้ชมกันนะครับอย่างคันนี้อย่างที่บอกเลยนะครับ ซี เอ็น จี โรงงานเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย โฉม แอล เอส นะครับภายในสวยภายนอกสวยนะครับเครื่องยนต์ก็โอเคปกติพร้อมใช้งานนะครับเบื้องต้นนะจากที่ทราบข้อมูลมาก็เหมือนเดิมนะผมจะไปลองขับนะครับสำหรับคันนี้อยู่ไม่ไกลผมเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะแวะไปดูนะครับแล้วก็ลองขับให้ดูว่ามันคุ้มไหมถ้าจะซื้อมาใช้งานกับราคานี้ภายนอกประมาณนี้ภายในประมาณนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าเบื้องต้นเนาะมองว่าน่าจะคุ้มเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันเป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ผมมองว่าตอบโจทย์อยู่สำหรับใครที่มองหารถเอาไว้แบบขับทำงานประมาณนั้นนะครับที่ระยะทางไกลบ้างใกล้บ้างนะครับอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับค่อนข้างอึดอยู่เหมือนกันนะครับในระดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อพูดคุยได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยหรือจะโทรมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเจาะให้เหมือนเดิมเนาะสำหรับ Chevrolet Optra นะครับโฉม ซี เอ็น จี โรงงานคันนี้ครับสำหรับคันสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับก็คือ Toyota Soluna หยดน้ำนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับเจ้าของส่งรูปมาให้ผมเดี่ยวๆแค่นี้เองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีรายละเอียดมากมายแค่บอกว่าราคาอยู่ที่ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับซึ่งวัดใจมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่อันนี้ผมบอกเลยนะถือว่าค่อนข้างวัดใจนะครับแต่ว่าทางเจ้าของเนี่ยเกริ่นมาคร่าวๆนะครับประมาณหนึ่งว่าภายนอกเนี่ยสวยนะครับแล้วก็ภายในสวยนะครับเครื่องยนต์โอเคใช้งานได้ปกติแอร์เย็นด้วยนะครับสำหรับคันนี้ โดยนะครับอย่างที่บอกเลยผมมีแค่รูปเปล่าๆรูปนี้รูปเดียวเท่านั้นยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันขับได้จริงไหมนะครับแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับราคาที่เขาแจ้งมาเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างถูกนะครับภาษีไม่ขาดด้วยเนาะประมาณนั้นช่วงล่างเบรกยางโช้คคือซื้อไปขี่ได้เลยเขาแจ้งมาแค่นั้นนะครับดังนั้นนะครับผมจะต้องไปรีวิวนะครับอีกทีนึงนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมไม่ใช่ว่าไปถึงไม่มีเครื่องอะไรเงี้ยก็เซอร์ไพรส์ไปนะครับแต่คิดว่านะครับคิดว่าคงจะไม่หลอกผมนะครับน่าจะเป็นข้อมูลจริงนะครับที่แจ้งมาว่าเออรถคันนี้เนี่ยพร้อมใช้งานนะครับเติมน้ำมันขับได้เลยทุกอย่างพร้อมหมดนะครับประมาณนั้นผมจะต้องไปรีวิวอีกทีนึงนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าใครมองหาอยู่หรือว่าสนใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับโทรมาคุยกับผมก็ได้นะครับยินดีเลยคุยได้เต็มที่นะครับไม่ไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดอะไรอยู่แล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพวกรถเก๋งหลักหมื่นนะครับถ้าใครสนใจนะครับเร็วๆนี้นะครับวันสองวันนี้ได้ดูแน่นอนนะครับแต่ผมนะครับก็จะทยอยเจาะเป็นคันๆไปนะครับสำหรับเอาเฉพาะคนที่สนใจจริงๆนะครับติดต่อเข้ามาจริงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวแบบละเอียดนะครับให้ครบทุกคันเลยที่ขอมาแล้วกันประมาณนั้นโอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปรถเก๋งราคาหลักหมื่นประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ